สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพาทำข้าวซอยหมูกันนะคะ วันนี้ใช้ส่วนของใบพายค่ะ จะมีกระดูกกรุบๆด้วยนะคะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ
ต้มกระดูกหมู วันนี้เราใช้หมูส่วนใบพายนะคะ จะมีความมีกระดูกอ่อน จะได้มี texture เคี้ยวกรุบๆแต่เราต้องต้มให้เขาเปื่อยก่อนนะคะ ต้มให้เขาเปื่อยก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยนำไปผัดกับพริกแกงอีกทีหนึ่งค่ะ เราจะผัดพริกแกงกันก่อนนะคะ ผัดพริกแกงให้หอมดีค่ะ ใส่กะทิลงไปนะคะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันดีค่ะ เติมเกลือลงไปนิดนึงค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ เดี๋ยวเราค่อยชิมนะคะ เติมไปเล็กน้อยก่อน ทีนี้เราก็เติมน้ำกะทิลงไป เดี๋ยวเราก็จะใส่หมูที่เราต้มไว้ค่ะ เร่งไฟเลยนะคะ กะทิวันนี้เราใช้กล่อง ห้าร้อยกรัมค่ะ ใส่หมดเลยค่ะ ระหว่างรอเดือดเดี๋ยวเราใส่ผง เพิ่มความหอมด้วยผงกะหรี่ลงไปนะคะ เริ่มเดือดแล้วเราใส่หมูที่เราต้ม เอาไว้ใส่พร้อมน้ำค่ะ ใส่ลงไปได้เลย น้ำนี่เราค่อยๆใส่ก่อนนะคะ ดูเติมให้พอดีค่ะ
ยังไม่หมด ไม่
เดี๋ยวเติมน้ำตาลนะคะ เพิ่มน้ำตาลนิดนึง เราใช้ไฟอ่อนค่อยๆตุ๋นเขานะคะ เราก็ปรุงรสด้วยผงปรุงรสนิดหน่อยค่ะ ความข้นนี่เราก็ดูนะคะ ถ้าเกิดว่านั่นเราก็เติมน้ำลงไป อันนี้เราใส่น้ำล้าง น้ำล้างกล่องกะทิ เติมลงไปค่ะ แล้วก็เคี่ยวเขานะคะเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นมันขึ้นมา เติมผงนัวนิดหน่อยค่ะ ชิมรสชาติเป็นที่พอใจแล้วนะคะ ความข้นขนาดนี้ได้แล้วนะคะ สุดท้ายเราจะใส่ลูกชิ้นด้วยค่ะ เพราะเดี๋ยวลูกสาวเราจะกินด้วย พ่อเขาก็ชอบ เขาบอกใส่ได้ ใส่ลูกชิ้นได้ด้วย ก็ใส่ลูกชิ้นค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็ลองเช็คหมูขึ้นมาสักชิ้นหนึ่งนะคะ ว่านุ่มหรือยัง หมูเริ่มเปื่อยแล้วค่ะ แต่ว่าสามารถเคี่ยวไปได้เรื่อยๆเคี่ยวต่อนะคะ เครื่องเคียงของข้าวซอยก็จะมีหลักๆก็จะมีผักกาดดองนะคะ เราก็จะมาล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ เพื่อลดความฉุน หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ ไม่ต้องถึงกับซอยยิบมากนะคะ ให้เขาเคี้ยวได้ texture มีความอมเปรี้ยวแทรกมาในเนื้อของข้าวซอยนะคะ รสชาติเขาก็จะมีเปรี้ยวผักกาดดองนะคะ แล้วเราก็จะหั่นหอมหัวหอมแดงค่ะ แก้มไปด้วยกันนะคะ หัวหอมค่ะ เราก็หั่นปอกแล้วก็ล้างด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดมีคราบดำๆเนี่ย มันจะเป็นคราบเชื้อราที่ความร้อนก็ ก็ไม่สามารถทำลายได้ อันนี้แล้วแต่เลยนะคะ จะหั่นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ ตัวเองชอบแบบฉุนๆนิดนึง ใส่มากใส่น้อยนี่แล้วแต่เลยค่ะ
ผักชีต้นหอมโรยหน้าหอมๆค่ะ
อันนี้เส้นข้าวซอยนะคะ เราจะเป็นแบบเส้นแห้งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะลวกกินกับน้ำแกงข้าวซอยของเรา ส่วนข้าวซอยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะมีเส้นแบบเส้นเส้นนิ่มอะค่ะ แล้วก็ทำมาลองเป็นทอดนะคะ ถ้าไม่มีก็ใช้เป็นบะหมี่ก็ได้ค่ะ แต่ว่าเราว่าเราจะหั่นจากเกี๊ยวค่ะ เพราะว่าเกี๊ยวเราจะเอามาทอดนะคะ เราก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน อะแดปได้ค่ะ โดยที่เราจะหั่นเกี๊ยวเป็นเส้นๆนะคะ แล้วเราก็ทอด เขาก็จะแบบกรอบ แล้วเราก็เอาไว้โรยหน้าข้าวซอยของเราได้เหมือนกันค่ะ เราก็หั่นแบบเส้นๆอย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปทอด เวลาทอดเนี่ยค่ะ เราก็จะแบบกระจายเขาให้เป็นเป็นแบบ เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ ทอดเขาก็จะเป็นเส้นเหมือนกันค่ะ กรอบๆ เอาไว้วางหน้าข้าวซอยค่ะ เดี๋ยวเราไปทอดกันนะคะ
เหมือนเส้นก๋วย
แล้วก็ทอดแบบนี้เลย ก็จะกิน
นี่ค่ะที่ทอดแล้ว
อืม
อันนี้คือรอบที่สอง
เดี๋ยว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  อ่าพอพอเริ่มได้แล้วเราก็ช้อนขึ้นเลยค่ะอย่าให้มันเดี๋ยวมันไหม้ แล้วก็มาผักใส่ตะแกรงโอเค น้ำเดือดแล้วนะคะเราใส่น้ำมันลงไป ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ใส่เส้นลงไป
เส้นสุกนิ่มดีแล้วนะคะ เราก็นำขึ้นเลยค่ะ ช้อนขึ้นมาแล้วเราก็โรยน้ำมันกันติดอีกนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเรากินไม่พร้อมกันค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันคลุกให้ทั่วดีนะคะ จากนั้นเราก็เตรียมน้ำมันพริกค่ะ ใส่ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ แล้วก็เทใส่ในพริกป่นแล้วคนให้เข้ากันค่ะ ทุกอย่างครบเป็นที่เรียบร้อยเรามาจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ คีบเส้นนะคะ เรามาวางตามที่เราพออิ่มหนึ่งถ้วยเลยนะคะ จากนั้นเราก็ตักน้ำแกงค่ะ หมูลูกชิ้น ใส่พอน้ำคลุกคลิกนะคะ แล้วก็จัดผักกาดดองหอม แดงแล้วก็เกี๊ยวค่ะ เกี๊ยวเราโรยด้านหน้านะคะ เวลาทานคลุกก็จะได้กรอบๆค่ะ โรยผักชีต้นหอมเพิ่มความหอมนะคะ ปิดท้ายด้วยโรยน้ำมันพริกนะคะ แล้วก็วางมะนาวหนึ่งซีกด้วยค่ะ ก่อนจะทานเราก็บีบมะนาวเพิ่มความหอม แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แค่นี้เราก็อร่อยมากๆเลยค่ะ รสชาติ เผ็ดกลางๆนะคะ แล้วก็มีเปรี้ยวจากผักกาดดอง ความนัวของน้ำแกงนะคะ หมูเปื่อยนุ่มดีเลยค่ะ ทำได้ง่ายๆไม่ยากเลยนะคะ ลองทำกันดูนะคะ ทำเองอร่อยมากๆค่ะ ก่อนจากการฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องณิชาอินฟินิตี้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ